สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ถ้าเปิดมาเจอช่อง Krunan Channel นะครับ ฟังดูแล้วเห็นว่าเป็นการสอนที่น่าสนใจนะครับ ก็ขอฝากรบกวนด้วยนะครับ ช่วยฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคุณครูก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ หน้า สี่สิบเก้า นะครับหนาเข้าในเนื้อเรื่องเลยดีกว่า M A T C H นะครับ อ่านว่า match นี่คุณครูเขียนเข้ามาให้อีกทีนะครับ อ่านว่า the อ่านว่า what อ่านว่า and อ่านว่า the อ่านว่า picture นะครับ match แปลว่าจับคู่นะครับ the ไม่ต้องแปล word แปลว่าคำศัพท์ and แปลว่าและหรือแปลว่ากับนะครับนะ picture แปลว่าภาพ นั่นก็คือจงจับคู่คำศัพท์กับรูปภาพนะครับ ข้อที่หนึ่งครับผม five แปลว่าอะไรครับ แปลว่าห้านะครับ hamster นะครับ เติม s นะครับ ตั้งแต่สองตัวขึ้นไปให้เติม s นะครับ ก็คือหนู hamster นะครับ หนู hamster ห้าตัวนะครับ ก็ลากเส้นมาที่หนู hamster ห้าตัวจบเลย ข้อที่สองนะครับ four แปลว่าอะไรครับ four แปลว่าสี่ครับ fish แปลว่าอะไรครับ แปลว่าปลา เห็นไหมครับ ปลาสี่ตัวนี้ไม่ต้องเติม s หรือไม่ต้องเติม es นะครับนักเรียนนะ ตามที่คุณครูสอนไว้ในหน้าก่อนหน้านี้นะครับ fish เป็นพหูพจน์แล้วนะครับ ห้ามเติม s หรือ es นะครับ four fish นะครับ แปลว่าปลาสี่ตัว ก็ลากไปที่ปลาสี่ตัว one แปลว่าอะไรครับ one แปลว่าหนึ่งนะครับ rabbit แปลว่ากระต่าย rabbit นะครับ ก็แปลว่ากระต่ายหนึ่งตัวนะครับ three แปลว่าอะไรครับ แปลว่าสาม dog แปลว่าสุนัขนะครับ เติม s ด้วยนะครับนะตั้งแต่สองตัวขึ้นไป ก็สุนัขสามตัวนะครับ ก็ลากไปที่สุนัขสามตัวลากภาพนะครับนะไปที่สุนัขสามตัว คือถ้านักเรียนแปลออกนะครับนะก็จะจับคู่ได้ถูกต้อง six แปลว่าหกนะครับ birds นะแปลว่านกนกหกตัว ไม่ใช่เขียนเครื่องหมายผิดนะครับ นี่คือคุณครูลากมาว่า birds แปลว่านก six แปลว่าหกนะครับ นกหกตัว แล้วก็ two cats นะครับ แมวสองตัว ก็ลากภาพไปที่แมวสองตัว โอเคไหมครับ ถ้านักเรียนแปลออกก็ลากภาพได้ถูกต้องนะครับ หน้า สี่สิบเก้า ก็จบนะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.